ไปละสบายดีทุกคนทักทายสบายดีพี่น้องมากไปนะวันนี้เราจะมาแปลงดอกไฟทุกคนเพราะพอดอกไฟเขาเห็นในอ่าโลกโซเชียลแหละวิธีการแปลงดอกไฟดอท แอล อี ดี ประมาณนี้พี่น้อง แอล อี ดี ที่ว่ามันขาดแล้วเนาะก็สามารถใช้ได้เราก็เห็นเนาะเห็นในโลกโซเชียลแหละเพิ่นว่าแปลงได้สามารถอันนั้นได้แต่ว่ามื้อนี้เราสิลองมาเบิ่งว่าสิสามารถได้บ่สิสามารถใช้ได้บ่สำหรับเทคนิคดูสูตรตัวนี้นะพี่น้องเนาะก่อนอื่นเราแกะออกมาแบบนี้แล้วมาสังเกตเบิ่งดอกมาสีดำๆเนาะดอกดำๆแบบนี้พี่น้องนี่เราเห็นอยู่ประมาณประมาณสองบอนเนาะสองบอนพี่น้องคือประมาณตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนาะดอกนี้กับดอกนี้เห็นอยู่บ่แม่เห็นอยู่บ่เฮานะเห็นเบิ่งนึกว่ามือกล้องก็ได้จักก็ได้ใส่แม่เป็นมือกล้องมีทุกคน <laughs> นี่นี่เบิ่งนี่เดี๋ยวสิมาอ้อมบอดมันดำๆเห็นบ่ดอกตัวนี้เนาะดำๆสิอ้อมขีดอ้อมเนาะแล้วมันสิสามารถใส่ได้หรือบ่มาลุ้นกันจ้าเนาะสิขีดอ้อมนี่แม่เบิ่งนี่แม่นี่แม่ถ้าเห็นตัวนี้เพื่อสิอ้อมนี่เด้อเอาขีดอ้อมแบบนี้เนาะอ้อมแบบนี้อ้อมบอดมันดำๆนี่เนาะดอกมันดำๆนี่ก็ดอกดำนี่มันสิขาดแล้วนะมันใส่บ่ได้ละอันนี้ก็เทคนิคจากอ่าโลกโซเชียลนะครับลองใส่ไปอ้อมเบิ่งก่อนอ้อมสินะซอเนาะอุปกรณ์ก็คือซอเลยเนาะดินสอละปึ๊บอ้อมแบบนี้คือดอกนี่นะที่มันขาดดำๆอ้อมไว้
อ๋อมันไปเสียไป
อ้อมไว้อ้อมไว้สิเนาะอ้อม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 คิดอ้อมคิดอ้อมนี่ชี้ไปพี่น้องป้องปลามาเบิ่งกันเราสังเกตเนาะมันสีดำประมาณสองอันเนี่ยสองจุดเนาะตัวนี้กับตัวนี้
มึงเลยจะหูว่ามันดำ
เนี่ยเบิ่งเอาอีกเด้นี่เนาะประมาณนี้เนาะหนึ่งสองห้านะ
มึงเลยจะหูว่ามันดำ
เห็นจะบ่กล้องฮะเห็นจะว่าเออเบิ่งที่เห็นจะเห็นตัวนี่จะเห็นเห็นหมดนี่อ้อมได้เลยนี่ทุกคนจืดมือกล้องก็จะมันคักเสือกับบุนุ่งพี่น้องเอ้ยนี่ฮ่าฮ่าฟาบปืบนี่อ้อมแล้วอ้อมแล้วนี่เดี๋ยวจะไปลองเบิ่งกันที่ได้บ่พี่น้อง
มึงเลยจะหูว่ามันดำมันขาดเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเบิ่ง แนมเบิ่งดำๆเด้มันดำๆนี่มันสีดำๆ
กูว่าอยู่ใจมันพู
อ่าฮะ
ใจดำดำ
อ่าฮะมาสิลองเบิ่งเด้อพี่นะบ่ฟ้าบ่ฟ้าเอาเขาไปเอาสิลองเบิ่งพี่น้องตอนนี้ก็ได้แล้วประมาณนี้นะปึ๊บนี่นี่เราจะเห็นสองจุดนี่พี่น้องสองจุดนี่ที่เขาอ้อมไว้เนาะซออ้อมไว้แล้วเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิได้หรือบ่ ทดลองด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ไปไปเบิ่งกันว่าจะได้หรือบ่ ไปไปเบิ่งอยู่ในคือกัน เปิดเลยพะ ว้าวเกือบหุ่งเกือบหุ่งทุกคนเกือบหุ่ง แต่ก็ยังบ่ทันหุ่งนะเดี๋ยวเชียวเอามาเบิ่งอีกก่อนว่ามันสิได้บ่มันเป็นน้ำหยัง มันเป็นน้ำบ่ได้นะทุกคนเนาะเกือบหุ่ง แต่ว่ากันซี่ก็เปียกหุ่งอยู่พี่น้องเห็นบ่มันยกเรื่องเรื่องแสงอยู่เนาะ ให้สิไปเบิ่งอีกมันมีอีกจักจุดที่ว่ามันขาดพี่น้องเนาะ ผ่านการทดลองครั้งทำอิฐที่เฮาลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเนาะโดยใช้การโดยการใช้ซอมาแต้มเป็นจุดแบบนี้พี่น้องเนาะจุดแบบนี้เนาะ แต้มอ้อมไปสิ ไปสิ บ่ที่มันขาดหรือมันเป็นสีดำๆเนาะ แต่ว่าบ่สำเร็จเนาะบ่สำเร็จ ในครั้งทำอิฐในพี่น้องเฮาลองมาแล้วทีนี้มันบ่หุ่งเนาะ เดี๋ยวจะมาหาเบิ่งอีกก่อนว่า มันขาดหม่องใดเนาะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราเห็นอยู่ทางโลกโซเชียลเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกว่ามันสิขาดหม่องใดเราจะอ้อมลองเบิ่งอีกก่อน เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเดี๋ยวอ้อมมาก่อนเนาะ ลองอ้อมอีกก่อนพี่น้องจ๋า ขีดอ้อม แต่ว่าเราเห็นในอนาโลกโซเชียลนั้น คือว่าอ้อมมันมันหุ่งเนาะ เห็นก็เห็นนะพี่น้องเนาะ เห็นในคลิปของหลายๆคนดอกพี่น้อง ใน YouTube นี่แหละเนาะ นี่พี่น้อง เฮาสิมาอ้อมอีกทีหนึ่งลองอ้อมอีกเบิ่งก่อนเนาะ ว่ามันจะได้หรือเปล่า ถ้ามันได้ก็สำเร็จพี่น้องเนาะ แต่มันบ่ได้ก็เบิ่งอีกทีหนึ่งว่ามันสิแล้วหรือบ่แล้ว สำเร็จหรือบ่สำเร็จนะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดเห็นสำเร็จก็คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ เนาะคอมเมนต์ให้เบิ่งนำกันว่าได้บ่ หรือว่าสำเร็จบ่ ส่วนเฮานี่มาเบิ่งว่า จะสำเร็จหรือเปล่าเจ้าเห็นนะพี่น้องเห็นเราจะลองเบิ่งนะอยากลองทดสอบเบิ่ง ว่ามันสิสำเร็จหรือบ่ นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หลังบ้านของเฮาพี่น้องพี่น้อง คิดอ้อมมือแล้วพี่น้องเนาะ เฮ็ดเล่นๆได้ไงจะไป เฮ็ดเล่นๆและจะรุ่งหรือเปล่ามาดูกันจ้า สองจุดมันดำเนี่ยเบิ่งมันใหม่ได้ละ แต่เราจะมานำเบิ่งคืนมันมีจุดใดแน่ที่ใหม่อีก แต่สังเกตนี่มีแต่สองอย่างพี่น้องเนาะ ที่สามที่สี่นี่บ่ได้หุ่งบ่ได้ใหม่นะพี่น้องเนาะ คือตัวนี้บ่ตัวนี้ก็บ่ได้ใหม่ อ่ะเอาลองลองลองอ้อมๆอีกเบิ่งแล้วพี่น้องอีกสองจุดนี้ตอนมันดำๆขึ้นนะพี่น้องเนาะนี่เนาะ นี่กับกับนี้ มาลุ้นกันในครั้งที่สอง ว่าจะหุ่งหรือบ่ ไปติดตามชมกันทุกคน ครั้งที่สองเราก็อ้อมไปที่สำเร็จเลยพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่า จะหุ่งหรือบ่เนาะจะได้หรือบ่ตามที่เราเห็นในโลกโซเชียลตามที่เห็นในคลิปอะไรพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเราเฮ็ดเองที่สำเร็จหรือบ่ไปเบิ่งกันพี่น้อง ตอนนี้เราจะมาเปิดสวิตช์เนาะ ปึ๊บเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่า จะหุ่งหรือเปล่า หุงแต่ซ้ำนี่ทุกคนนี่โอ้หุงบ่แห้งพี่น้องหุงน้อยเดียวนึงเบิ่งนี่พี่น้องนี่หุงน้อยเดียวพี่น้องโอ้โหเกือบเกือบแล้วมันจะเป็นน้ำซอบ่นี่เลยเนาะเดี๋ยวครับซอฉีดนี่มันสิบ่ธรรมดาเมือกเข้มบ่ได้บ่หุงเกือบหุงเลยนี่หุงน้อยหนึ่งเนาะหุงน้อยเดียวนี่พี่น้อง <laughs> เกือบพี่น้องเกือบหุงเบิดเลยนี่นะเนาะว้าวเขาก็พูดว่าสำเร็จบ่แบบนี้เนาะมาเบิ่งนี่พี่น้องนี่นี่มันสิคอยหุงขึ้นบ่หรือใดๆนี่นี่นี่อ้อมแล้วนี่เนาะเขาเปิดเรียบร้อยนี่แต่ว่าเขาก็บ่ฮู้ว่าสิหุงได้ไปหลายกว่านี้บ่เป็นแต่แค่นี้เลยบ่เนาะ <laughs> ผลสรุปก็คือเกือบสำเร็จพี่น้องแต่หุงน้อยหนึ่งนี่พี่น้องหุงบ่แห้งเนาะแต่เฮ็ดในคลิปเขาหุงหลายเด้พี่น้องเขาเฮ็ดได้ได้แต่ซ้ำนี้นี่พี่น้องนี่เบิ่งแน่นี่เออเออสรุปคือที่ว่าเราแปลงดอกไฟเฮ็ดตามเทคนิคที่เราเฮ็ดในคลิปก็ถือว่าบ่สำเร็จนะพี่น้องเนาะแต่ว่าหรือว่าเป็นน้ำซอสที่เราขีดมันบ่เข้มพอบ่เลยนะบ่ฮู้เราก็เมื่อเฮ็ดแล้วพี่น้องแต่ว่าได้ส่ำนั้นเนาะแต่ว่าคลิปพี่น้องท่านอื่นเฮ็ดสำเร็จก็คอมเมนต์บอกเลยเด้อพี่น้องเด้อแต่สำหรับคลิปเฮาแม่นไม่ไม่สำเร็จจ้าถือว่าล้มเหลวเนาะสำหรับคลิปเฮาพี่น้องในคลิปนี้จะได้กล่าวขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบของช่อง YouTube สายลมถิ่น Channel Channel พี่น้องสำหรับคลิปนี้แมนเฮาก็สิจบก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แมนบ๊ายบายสำบายดี